คนดูอยู่กับผมเช่นเคยครับวันนี้จะเล่นมินิเกม Minecraft ครับมันมีทั้งหมด3มินิเกมนะครับ ด่านแรกครับไปสุ่มห้องไอ้หนูไปสุ่มห้องเอาห้องไหนเลือกเอ้ยแต่เพิ่งเปิดประตูนะอย่าเพิ่งเปิดประตู
ลองนี้ลองนี้ลองนี้
เออ
คนตรงนี้ตรงนี้
ไปเข้าเลยเข้าเลย
เข้ามาเยอะนะ
ไป
เฮ้ยกูโดนระเบิดแต่กูไม่ตาย เกมต่อไปคืออะไรครับเกมต่อไป
นี่ obby obby
แต่กูไม่ตาย
obby มา obby มา obby
คนคุณเจมส์ครับเกมต่อไปเกมไม่ตายเลย
นี่ครับมา obby ดิมา obby ดิ
เรื่องขอตายก่อน
เพื่อนทำไมอ่ะ
ว่า
ไปทีละคนเลยไปทีละคนเลย
มันลง
เป็นเกมอะไรอ่ะ
มันยากเลย
มันเป็นบอลล่องหนแว่ครับ
โอ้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 
มันไม่มีนะมันไม่มีนะมันไม่มีนะ
เอาก่อน
ทำมา
โคตรยากเลยไอ้เหี้ย อย่าทุบบล็อกนะอย่าทุบบล็อกนะ เอ้ย เอ้ย เอาดี
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย คือเราจะกระโดดทำไม คือเราจะกระโดดกันอะไรอ่ะ จะกระโดดว่าสีมีสี หวานคุก สี
เอ้ยเอ้ยไอ้ตั้มมาดิ
ไม่ได้สีอ้าวเฮ้ยบล็อกหาย เอาไว้แก้เที่ยนี่แหละ
เอามานี่มานี่มาเดี๋ยวผมจะให้พวกคุณคนละบล็อกนะคนละบล็อกมามาเอาบล็อกมา
ออกเอง
ให้คนละบล็อกมา
อยากกินข้าวมันไก่
เออกูให้คนละบล็อกมา
ไม่อยากข้าวมัน
ไม่ใช่ว่ามัน
ทำดีๆดิทำดีๆดิ ทำดี
ไม่เจ็บเหรอ
ๆเอ้ยมันไม่ยากขนาดนั้นนะเว้ยมันง่ายเลย
ผมถึงแล้วครับผมถึงแล้วครับ
ไม่ต้องขึ้นมาเลย มันไม่ได้ยากนะเลย
เออมันไม่ได้ยากเลย <laughs> กูว่ามันนานตรงนี้อ่ะ เหี้ย
ผมถึงแล้วครับผมถึงแล้วครับ
เฮ้ย สวยเดี๋ยว teleport ไอ้วานนะกัน เฮ้ยเหลือใคร teleport เฮ้ยเอาไอ้ตั้มให้ผ่านก่อนเอาไอ้ตั้มไอ้ผ่านก่อนไอ้วาไม่ต้องแล้วมั้งไอ้วาไปกับไอ้ตั้มเลยเดี๋ยวคนดูเขาว่าเอาไปไปไป เฮ้ยไอ้ตั้ม
ไอ้มองขอไปแบบนี้ได้ปะขอไปแบบฝั่งนู้นอะได้ปะ
<laughs> เออได้ได้เติมไปฝั่งไหนก็ได้อ่ะ ขอแค่มึงโดดข้ามไม่ได้
มือลื่น สมัยนั้นลาวาพุ่งไม่ โอ้โห
ผมอ่อนให้นะครับ
กินข้าวคุณจะเล่นต่อน้อง
นี่ครับถือว่าผมอ่อนให้อ่ะ ไปครับไปครับไปครับไอ้ตั้มไปครับผมอ่อนให้นะถือว่ามีบล็อกวางให้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูออกแมปแป๊บนึงนะ
มึงจะไปไหน
อ้าว เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกัน
เออ
กลับไปไหน บ้านไหนอ่ะ Yes ถามพี่ดีเอเวน ช่องไปว่าเอ็นเนี่ย กูไม่ดีน่ะ กูเนี่ยน่ะเอาไปแบบกูตอนนั้นนะ
ไอ้หวานมานี่ก่อนไอ้หวานมานี่ก่อน
เดี๋ยวไปกินตอนอยู่
เออนี่
ครับครับ
หวานช่องวิว
งั้น เดี๋ยวกูจะ warp ไอ้หวานมานี่ก่อนแล้วกัน
มาคำหนึ่งมา
เอาบล็อกในกล่องไป
นี่ เอาละเอาละ ถูกเกียร์นะครับ
กูเกินมา
มึง วางบล็อกตามสีครับผม วางบล็อกให้ถูกอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ
ถูกนะครับถูก
กันไว้พวกมึงตก
อันนี้ถูกเกียร์นะครับ
ไปต้องก่อน
ใครเริ่มก่อนก็ได้อ่ะใครมั่นใจในตัวเองเริ่มเลยอ่ะ
กูไม่มั่นใจอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขุดก่อน เขาอยู่ฝั่งนู้นอ๋อ
<laughs>
เอาเริ่มกันเลยอ่ะ
พวกมึงเห็นกันเองนะเว้ยแต่พวกมึงจะไม่เห็นของตัวเองอ่ะเอาไอ้ตั้มเริ่มดิเพื่อน
ครับ
กูไม่เอากูไม่แน่ใจอ่ะ
<laughs> เอาไหนวางตรงไหนก็ได้อะ เฮ้ยถูกด้วยไอ้เหี้ย บล็อกแรกถูก <laughs>
ถูกหนึ่งแต่ถูกหนึ่งครับถูกหนึ่ง
เออ
เอา
หาตรงนึง
ไอ้เหี้ยแม่งถูกเลยบล็อกแรกแม่งถูกเลย ผิดนะครับผิดนะครับเฮ้ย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 
นี่
เฮ้ยถูกสองถูกสอง
สองเหรอ
ถูกสอง
เออ
อันไหนครับถูกสองนะ
เนี่ยถูกกี่ถูกกี่
ถูกสองเหมือนเดิมครับถูกสองเหมือนเดิมครับ
ไม่ตาเขาแล้ว ถูกสองประเดิมมัน ไอ
ถูกสองเหมือนเดิมนะ
ตามมาตามมา
อันนี้ก็ถูกสองนะถูกสองเหมือนเดิมถูกสองเหมือนเดิม
อันนี้ กูอะ
และ ถูกสี่ครับถูกสี่
ฮะสี่เหรอ
เออไอ้ตั้มถูกสี่ว่ะเฮ้ยไม่มีสีเอ๊ะ
ใช่
ใบให้นะเดี๋ยวกูใบให้ของไอ้ตั้มไม่มีสีเขียว
เอ้ย
ครับ
อ่ะ
ของผมถูกเฮียนะครับ
เดี๋ยวก่อนลือก่อนลือก่อน
เออ
ไอ้ที่แน่ใจไว้ก่อน
หนึ่ง หนึ่งบล็อกอ่ะหนึ่งบล็อก
ไอ้สามอันนี้ถูกแน่นอนแน่ใจ
หนึ่งบล็อก
โอ้โหกันตรงนี้ตรงนี้แล้วก็อ่ะ
สองเอ้า โห เพื่อนดิฉันฉลาดกันเหลือเกิน
ถูกเฮียนะครับ
เฮ้ย
กูเดา กูเดาอ่ะกูเดาอ่ะ
ไอ้ตั้มถูกสี่ถูกห้า
เอาดีตั้ม
กูเดาอ่ะอะไรสอนนะกูเดาอ่ะเดา
<laughs> ผิดหมดเลยอ่ะผิดหมดเลย
อ่ะผิดหมดเลยอ่ะลื้อ
เอาโกงวะเนี่ยตั้มโกงวะเนี่ย
เออไอ้ตั้มโกง
ลื้อลื้อลื้อเอามาลื้อลื้อ
นี่ครับนี่ครับ
ถูกสี่ครับของไอ้หวานถูกสี่
ถูกสี่เหรอ เอ่อ โอ้โหเจ๊โก
<laughs> ไอ้เหี้ยถูกหนึ่ง
กูแรก
ถูกหนึ่ง ถูกตรงนี้
ถูกหนึ่ง สวย
ไอ้ตั้มแม่งไอ้ตั้มแม่งเอาให้หมดเลยนี่ไง เฮ้ยไอ้หวาน สาม สี่สี่เหมือนเดิมว่ะ
เปลี่ยนเลยดีครับเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีนี้แล้วกันเป็นสีเขียวอ่ะ
มีเหมือนมีอยู่สีหนึ่งอ่ะเอ้ย ไม่ถูกครับไม่ถูกครับถูกสี่เหมือนเดิมครับเอ้ยอันนึงนะ เออถูกสี่เหมือนเดิม
ถูกสีมันเลยแปลว่าอันนี้น่าจะผิดอันนี้น่าจะผิด
ไอ้นาวาเข้ามาในเซิร์ฟเหรอ
เออ
เอาละครับ
เออไอ้ตั้มมึงวางบล็อกนี้ก็ถูกแล้ว
โอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเดือดเลย
สลับกัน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 
ออกสลับกันเหรอ
เออมึงวางสลับกัน
อ้าว
อันนี้ ไอ้ดำไอ้ดำมุมนี่ไอ้เหี้ยผิดอัน
สี่ว่ะ โอ้โห สีม่วงสีม่วงสลับอยู่อะตอนเนี้ย เออวางวางเออจ้ะ
อ้าว
สีม่วงสลับอยู่เหรอ อ่ะ
อ่ะถูกไหม
ถูกห้าถูกห้า
ถูกห้าถูกห้า
มันสีอะไรพี่
มันมีสีหนึ่งสลับกันอยู่อะตาม
ไปถูกไหมอ่ะ
ถูกเกียร์นะครับ
หนึ่งสองสามสามครับสามครับ
งั้นตรงนี้น่าจะต้องเป็นสีน้ำเงิน
เฮ้ยมันเริ่มจับทางแล้วเว้ยมันเริ่มจับทางถูกแล้วเว้ย
เขาบอกความจริงนะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้ตั้มถูกหมดเลย
เขาพูดเลยเนี่ย ที่คือว่าหรือออกมา
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่มาเอาใหม่เอาใหม่ เอาไอ้เหี้ย
กำลังท่องน้องหน่อยมั้ง
ต้องบอกความเดียว แล้วก็บาทเนี่ยมาทำอย่างนี้ได้ไง
ไอ้หวานหันหลังไอ้หวานหันหลังไปหันหลังไป
ผมว่าไม่มีคอนโทรลยิ่งคัตเตอร์
หันหลังไอ้หวานหันหลังไอ้หวานหันหลัง
ที่ผมชอบหรอก
แล้วหน้าหันหลังเข้ากำแพงแล้วผม
อาจจะหน้าหันหลังห้องแพงเคยได้ ถามแม่นี่ทำไมหมูร้านเขาเหนียวจังวะ เอ้ยทำไมหมูร้านน้องเหนียวจัง
โอ้ โห โอ้ โห
กรรมการครับตอนเวลานี้ผมขอกินข้าวได้ไหมครับ
เออ
อ๋อเดี๋ยวนะ อิ่มละ
ต้อง
ครับ
โอเค ไอ้ตั้มโมคานะครับไอ้เฮียแม่งกูเผลอสร้าง ไอ้นี่มานิดเดียว
โมคะคืออะไรวะ
ไม่ได้คะแนน
อ้าวทำไมอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหันไปอย่าเพิ่งมอง เดี๋ยวมาต้องเปลี่ยน
โอเค
ต้องมีของ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหันมา
โอเคงั้นกูก็โดดเล่น
อร่อยที่จะลองชิม
ไอ้ละไอ้บ้าไอ้หมุนซี่ตุดหมา
ร้อนอยู่ในว่าอร่อย
ถ้าร้อนนะ
ไอ้หมุนหมุน ไปมา
ว่า
ตอนนี้
อยู่มันเกี่ยวที่นอนเย็นครับ
อะอะไรอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวกูให้ไว้ก่อนกัน
เริ่มได้ยังครับ
อือ
แม่ขอยาไม่มี
อือ
เดี๋ยว
อือ
ขอแม่ ขอพี่เดี๋ยวแม่
มาหวาน ไอ้เหี้ย มินิเกมสุดเกรียนไอ้ตั้มเริ่มได้ไอ้ตั้ม
โอเคเริ่มได้นะ
เออเริ่มได้เลย
ถ่ายคนละตานะ
เออตอนนี้คนละตาคนละบล็อกอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยว่าเขาเป็นอะไรของเขาอะเดี๋ยวกูทับคิวให้หรอก ออกไปออกไปอย่ามากวนออกไป
โอ้ยแค่ยืนตรงกลางเองเหมือนตอนแรกอ่ะ
ถูกสองครับถูกสอง
อ่ะถูกสองครับโอเคไอ้มุนไอ้มุน
<laughs> ดูแม่งโดน
ไอ้มุน
ถูกสองครับถูกสองเออถูกสอง
อันนี้ค่ะ
อ่า
ไม่ถูกเลย <laughs> ไม่ถูกแล้วไม่ถูกเลย เอาไอ้ตั้มวางดิ
ตากูไอมอนขอตันไกลหน่อยไอตันไกลหน่อยขนแกะ
ขอด้วยขอด้วย
มันดูลื้อมันลำบากมาก จะลื้อตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไป หลักการใช้กฎหลักการ นิวตัน
เอา
reaction เท่ากับ no reaction กูจะใช้กฎนี้
ไอ้ตั้ม ถูกเหนืออันนี้คือถูกเหนือ
เงียบๆไปมึงอ่ะ
อืม
อ่ะกูจะใช้กฎนิวตันต่อ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยดูแม่งวางเลย <laughs> ดู YouTube ทัดมากเกินไปนะเราเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ดู YouTube ทัดเกินไป
กูไม่เหมือนเพื่อนกูหรอกกูไม่เหมือนไอ้โต้หรอกทำคลิป YouTube Short อ่ะเหมือนเดิม
เอ้ยถูกสองอ่ะ
สองครับถูกสอง
สอง
<laughs> ไอ้หวานต้องทำตามแบบมันเปล่า
เรามีใช้ เรามีใช้กฎเหมือนเดิม เอ้ยเรามีเปลี่ยนทิศทางมั่ง อ่ะ
อุ้ย ปึกเถอะเนาะ
ไออันนี้ต้องวัดอันนี้ไม่อันนี้ขอยังไม่แน่ใจ แต่ว่าขอวางตรงกลางเผื่อเป็นจริง
ผมถูกกี่อันครับ
ถูกไม่ถูกเลยว่ะถูกศูนย์อ่ะ
โอ้
ไอ้ตั้มก็ถูกแค่อันเดียวเองอ่ะ
ต่อไปอันนี้ต่อไปใช้กฎริวเนเต้เท่ากับริวนิเต้
<laughs> ลิมิเต้อะไรล่ะถูกสอง
เรามีจะอยู่ตรงนี้มั้ง
อืม ถูกกี่อันครับ
เรามี
ถูกศูนย์อ่ะ
ย้าย
สีดำมันอยู่แถวไหนไม่รู้อ่ะกูตั้งไว้มั่ว
เรามีย้าย ไม่ใช่นะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์อ่ะฮะ
ไหนกูยังไม่ได้มองไอ้ตั้มเลยสองแล้วถูกสองถูกสอง
อะไรนะตอนนี้ นาวาเท่าไหร่ครับ
ถูกสอง ถูกศูนย์นะเพื่อน
ใช้กฎเดิมนี่ใช้กฎเดิมใช้กฎเดิมนี่ใช้กฎเดิมเอ้ยไม่ได้
เอ้ยถูกหนึ่งละ
ใช้กฎเดิม ฮะ
ไอ้หวานถูกหนึ่งมึงถูกสาม
เฮ้ยให้ไอ้กรรมการกูคุณนาวาดีกว่ามึงก็ดูไอ้หวานหน่อย
อุ้ยถูกหนึ่งถูกหนึ่ง ถูกอุ้ยเอออุ้ย อุ้ย อื้อหือ
กรรมการนาวาครับดูหน่อยครับ ไอ้วามึงไปไหน
ถูกสี่ไอ้หวานถูกสี่หวานถูกสี่ ไอ้ตั้มถูกสี่เหมือนกันไอ้ตั้มถูกสี่เหมือนกัน
สี่เหรอ
อ่ะ จะมีใช้กฎ reaction เท่ากับ no reaction เหมือนเดิม
เออเออ
ผมถูกเท่าไหร่ครับผมถูกเท่าไหร่ครับ
เรียบร้อยเลย ไอ้เหี้ยถูกสอง
โอ้ สองเหรอ
อ่ะเดี๋ยวกูใบ้ให้นะ
อันเนี้ยครับอันเนี้ยครับ
เดี๋ยวกูจะใบ้ให้ไอ้หวานมึงมีสีขนแกะสีเทาแค่ก้อนเดียวไอ้ตั้มมีขนแกะสีเทาสองก้อน
อ่ะตอนนี้ฟ้า ใครชื่อฟ้าไม่รู้อ่ะ
นี่ครับนี่ครับ
สามว่ะสี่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 เอ้ย
ผมอ่ะ
เอ้ยถูกสี่เหมือนเดิม ไอ้ตั้มถูกหกเหรอเออไอ้ตั้มถูกหกแล้ว
สี่เหรอ ไม่เห็นกูไม่เห็นหรอ
เอ้ยอันนึงนะ ไอ้ตั้มถูกห้าดิ
ถูกเท่าไหร่ครับ
เอ้ยไอ้ตั้มถูกแล้วนะ
ไอคีย์บอร์ดนี้มันทำแบบนั้นไม่ได้ว่ะ
ไอ้ตั้มถูกห้า หนึ่งสองสามสี่สี่เหมือนเดิมอ่ะ ห้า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 เออห้าหมดละ
ต่อห้า
กูว่ากูน่าจะกูเห็นสีฟ้าตรงเทาๆหมู่อ่ะกูจะทำตาม
เอ้ยสี่ดิสี่ดิ
ได้แหละ
เออสี่ดิ
เพราะอะไรเนี่ย
สี่สี่
อืม
เท่าไหร่เท่าไหร่มน
ไอ้ตั้มมึงห้าเหมือนเดิมอ่ะไอ้เหี้ยมึงมั่วไอ้ตั้มมึงมั่วจนถูกอ่ะ
ครับผมเท่าไหร่ครับผมเท่าไหร่
สี่ว่ะไอ้เหี้ยยังสี่อยู่เหมือนเดิม
เนี่ยครับ
สี่ครับสี่เหมือนเดิม
ถูกไหมครับถูก
เนี่ยครับ
สามครับสาม
ไหมครับ ถูกไหมเราใช้ตั้งกายเลยครับ
อุ้ย ยังครับ คุณเหลืออีกสองบล็อก
เหลืออีกสองวันเหรอ
คุณกรรมการผมถูกเท่าไหร่
สี่ครับคุณหวานสี่
คุณว่าครับคุณเท่าไหร่ครับ
ผมว่า
<laughs>
ถูกห้า ถูกห้านะ
เออถูกห้าเหมือนเดิมเลย
งั้นเปลี่ยน
อืม สี่ครับคุณหวานสี่เหมือนเดิม
กลางอ่ะเหมือนเดิม มันเมื่อกี้กูวางไหนวะเมื่อกี้กูวางอันนี้แล้วก็อันนี้ใช่ป่ะหรือสลับกันถูกหมดเลยครับ
เฮ้ย
เอ้ยไอ้วะเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งอะรอบสุดท้ายอีกรอบหนึ่งไอ้วะมึงไปจัดบล็อก
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกูให้ไอ้วาจัดบล็อกให้ตั้มปะ หรือไม่ตั้มดีวะ
นี่ ทำไมเราไม่ด่าต่อไปแบบ ทำงานครับเอ้าทำไมไม่ลาออกเลยอะแม่
จะออกแบบอะไรครับ
โค้ชผมขอกำหนดเองได้ปะ
ไว้ว่าไว้ว่า
ผมขอกำหนดเองได้ปะ
เออเอาดิไอ้หวานอะกำหนดเองอะ กำหนดเองเออ
จะออกแบบจริงครับ
เมื่อกี้วัน
ได้ยินแม่
เรา เอานาวาทำไมตรงนั้นอ่ะ
ไปเรื่องผมขึ้นไปก่อน
เดี๋ยว
ขึ้นไงอ่ะผมจะขึ้นยังไงอ่ะครับ
เออ กินลำบากเลย แล้วภาษามันจะทำอะไรไม่ลำบาก
เฮ้ย มันใช่เหรอวะไม่ใช่ดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าตีอย่าตี
มันมีแค่นี้เหรอด่านอ่ะ
เออกูยังไม่ได้ทำเพิ่มอ่ะ
พาผมขึ้นไปหน่อย
ไอ้เหี้ยทำไม่ทัน ใครมันตีกันวะน่ะ
กดของยิน เดี๋ยวกูลองทำมั่งดีกว่าเผื่อจะดัง
เดี๋ยวต่อไปจัดให้หมูหวานครับ
โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้จะใบ้แล้วว่าตอนที่พี่ยืนเมื่อกี้มันตรงกับสีพี่โอ้โห เออกรรมการกูมาละกรรมกรหน่อย
รอบนี้ผมเอาจริงรอบนี้ผมเอาจริง
บอกเลยรอบนี้มีบล็อกมาใหม่ครับเป็นบล็อกดินนะครับนี่อ่ะบล็อกดินนะ
ไอ้เหี้ยบล็อกดิน บ้าป่ะไอ้ชาย
อ๋อรู้แล้วทำไมเฮียตั้มรู้แม่งมองอย่างนี้ไง
อะไร
มึงห้ามออกเขตยืนอยู่แต่ในนี้เท่านั้น
กูไม่ได้เหรอเออได้อยู่นะ
ถ้ากูเห็น
เออไอ้ตั้มมันมองตั้งแต่ตอนที่กูเล่นเกมนั้นกับมันแล้วไอ้ตั้มมันมองตั้งแต่แรกแล้ว
งั้นเดี๋ยวกูเอานี่ปิดให้แล้วกันนะ
ไอ้ตั้มมันชอบขี้โกงอย่างนั้นแหละตอนที่เล่นกับกูมันก็ทำอย่างนั้นอ่ะ
อีเหี้ยแม่งโกง
กูจับได้อะกูทำตั้งแต่หลายตา
กูว่าอยู่มันไม่รู้ว่าไอ้ตั้ม มาวางตรงนี้นะมาวางตรงนี้แทนนะมาวางตรงเนี้ยเออแต่มึงห้ามออกนะถ้ามึงออกมา ฆ่ามึงเลย
โอเค โอเค
เอาเลยเอาเลย
กูเริ่มก่อนไหม
เออใครอยากเริ่มก่อนเอาเลยใครมั่นใจเอาเลย
อ่ะกูฉีกเหมือนเดิม
พี่ครับพี่ครับ
เอ้ย ถูกหนึ่งว่ะ ถูกหนึ่ง
เฮ้ยถูกไหมถูกว่ะถูกไหม
ผิดว่ะไอ้ตั้มผิดผิดหมดเลยแหละ
เอ้ย เอ้ยเพิ่งไอ้เอ้ยไม่ใช่
ผมถูกเท่าไหร่ครับผมถูกเท่าไหร่
ถูกหนึ่งอยู่เหมือนเดิม
ถูกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ถูกหนึ่งอยู่เหมือนเดิม
อ่า เนี่ยครับผมได้อะไร
ถูกหนึ่งครับถูกหนึ่งเหมือนเดิม
ถูกหนึ่งเออ
นะครับถูกหนึ่งเหมือนเดิม
ตามผมมา
ถูกศูนย์ครับอันนี้ถูกศูนย์แล้ว
แล้วเมื่อกี้มันสีอะไรอะเนี่ย
ไม่ครับถูกศูนย์ครับถูกศูนย์
ลืมไปแล้วเมื่อกี้วางสีอะไรไหมอ๋อ
ถูกหนึ่งครับ เออดูไอ้ตั้ม <laughs> เฮ้ย มึงนะมึง
เฮ้ยผมฝ่าใบขนาดนี้นะพี่ พี่หวาน
ครับน้อง
ถูกหนึ่งอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
อุตส่าห์ใบแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยไอ้หวานเอาเอ้ยเฮ้ย
มา
ถูกเท่าไหร่ครับ
กูรู้เรื่องกูมาเกิน
ถูกสามครับถูกสาม
คำเกินผมดูเท่าไหร่ครับ
ถูกหนึ่ง
คำมาเกินให้ผมถูกเท่าไหร่ครับ
ไอ้ตั้มถูกสองไอ้ตั้มถูกสอง
ถูกสอง
เออ
บ้าเปล่า
ผมถูกสามใช่ไหมครับ
ลงครับลงลงครับอย่ายืนตรงนี้ครับลงลงครับ
ถูกสาม
ใช่ใช่หวานถูกสาม
อ่าผมถูกผมถูกเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เอาเยอะอะไรเนี่ย
มันต้องการ
เอ้ยหวานมึงถูกสามนะเพื่อน
ไม่มีสีฟ้าใช่ไหม
ทำไม่ได้จริงๆคุณโดน
อ่ะ เอ้ยเปลี่ยนเหรอเนี่ยอ่ะ
อุ้ย ถูกครับเหลืออีกสามบล็อกไอ้หวานเหลืออีกสามบล็อกเอาไอ้ตั้มโอ้ เฮียเอ้ยมึงถูกแล้วมึงทุบทิ้งหมดเลยเหรอ ถูกหนึ่งถูกหนึ่ง
ถูกเท่าไหร่ครับถูกหนึ่งครับถูกหนึ่ง
มึงเหลืออีกสามบล็อกอยู่ดีอ่ะเหลืออีกสามบล็อกอ่ะถูกหมดแล้วอ่ะเหลืออีกสามบล็อกอ่ะ ตอนแรกไอ้ตั้มมันวางสลับกันด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยมันวางสลับกันอีกแล้วเนี่ย ใบให้นะไอ้ตั้มไม่มีสีม่วงอ่ะ เนี่ยไอ้ตั้มมึงไม่มีสีเนี้ยเนี่ยที่กูถืออยู่เนี่ยไอ้สีเนี้ยมึงไม่มีนี่สีเนี้ยมึงไม่มี
ทำไปนะกูไม่มีกิน อ่ะทิ้ง
ได้
ถูกเท่าไหร่ครับ
ถูกสามครับถูกสามไอ้หวานมึงไม่มีสีฟ้าเพื่อนเนี่ยสีนี้มึงไม่มี
ไม่มีสีฟ้าไม่มีสีฟ้าดูแล้ว
เอ้ยดูได้ไง
นี่
ไอ้เหี้ยมัน
ตาม
ทำไมกูหล่นนี่
มันพยายามจะโกงไงไอ้ที่เนี่ย
ไม่กูหล่นจริงกรรมการมาว่ามาแล้ว
อืม
นำไว้
<laughs> เป็นธรรมการ
กรรมการดูสวย
<laughs> โอเค
ถูกเท่าไหร่ครับ
เฮีย
โอ้
เออ
ยกูต้องเดินไปใหม่เนอะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวดึงไอ้ตั้มมาถูกอยู่เหมือนเดิม ถูก ห้า
ถูกอ่าเหรออืม
เดี๋ยวเพิ่งนะ ทางไม่กูไปรับไปที่โต๊ะหรอกใครจะรับก็รับไปอย่าเล่นเกมอุ้ยเสียโอ้ไอ้คำการนาวาหัวควายเอ้ยเอามาดิ
อ๋อ
ไอ้มันโทรมาทำไมวะไอ้โต๊ะ
นี่ครับอ่ะ
อ่ะคือกูต้องลงไปเอามึงบ้าป่ะไอ้ควาย
ลงมาดิลงมาดิลงมาดิ
เอาเน่า
เออลงมาดิ
เอาแล้ว
โอ้โหมันอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ลงมาดิ
นี่ได้อยู่นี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 ่
ผมถูกเท่าไหร่ครับ
ให้กูต่อทำไมอ่ะ
ถูก
อ่ะถูกเท่าไหร่ครับคุณนาวา
ถูกห้าเหมือนเดิม ถูกห้าเหมือนเดิมไอ้มีบล็อกดินทั้งคู่นะ
ถูกหนึ่ง ถูกหนึ่งนะ แต่ว่าไอ้นั่นถูกแล้วเพราะตอนที่กูลงไปกูเจอ
ผมถูกเท่าไหร่ครับ
ไอ้วามก็ช่วยกูด้วยดิควายเอ้ย
ถูกห้าถูกห้าทั้งคู่มีบล็อกดินอ่ะเอาง่ายๆอ่ะกูบอกแค่นี้ทั้งว่าทั้งคู่มีบล็อกดินหมดเลย
ใช่เหรอบล็อกดิน
ทั้งคู่มีบล็อกดิน
ใช่
ด้วย
อ่ะ
มีบล็อกดินก็กู drop ไปให้แล้วไง
อ้าวอ้าวอ้าวปะ
ทั้งคู่มีบล็อกดินแสดงว่า
ถูกหก ถูกหก
บล็อกดินกูหล่นตาขโมยกับขโมย ตาขโมยตาขโมยอ่ะ ถือว่าไม่ผิดกฎครับ อ่ะแล้วก็สี
ผมถูกเท่าไหร่ครับผมถูกเท่าไหร่
แก้
ถูกหกเหมือนเดิมครับถูกหกเหมือนเดิม
ถูกหกเหรอ ตอนแรกถูกห้าแปลว่ามีสอง
เอาไป วางของคุณมากที่วางให้
ผมถูกเท่าไหร่ครับพี่
ถูกห้า
อ่ะ
เท่าไหร่ครับ ถูก
ถูกหกนะไอ้หวานถูกหกนะหวาน
ผมหนึ่ง นะ ถูกสอง
หกเหรออ๋อ
ถูกสอง โอเคครับอันนี้ถูกไหมไม่ถูกอันนี้ถูกไหมไม่ถูก ถ้าถูกสองไอ้สองอันนี้ถูกแล้วโอเค
อ่ะถูกเท่าไหร่
ไอ้หวานไม่มีสีฟ้ากูบอกไปแล้ว
อ๋อลืมแป๊บนึงเก็บก่อน
อ่ะเท่าไหร่ครับถูกเท่าไหร่ ถูกหนึ่ง อันนี้ถูกแล้วแสดงว่าไอ้ สีอ่ะไอ้อันนี้ถูกเท่าไหร่ครับ ถูกหนึ่ง ถูกหนึ่งอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยผมถูกเท่าไหร่ครับ
อัน
ถูกเจ็ดนะถูกเจ็ดนะอีกบล็อกเดียวอะ
เขียวมา ถูกเท่าไหร่
ถูกเจ็ดเหรอ
ถูกหนึ่ง
เนี่ยถูกเท่าไหร่
ถูกเจ็ดถูกเจ็ด
เท่าไหร่
เอ้ย
ถูกหนึ่ง
อันนี้บล็อกนี้ มันต้องเป็นสักอย่าง ผมนี่อ่ะ
เท่าไหร่
ถูกเจ็ดเหมือนเดิม
ถูกหนึ่ง
โอ
ถูกเจ็ดเหมือนเดิม้
ไอ้บล็อกนี้ถูกแล้วใช่ไหม
นี่อ่ะ
เฮ้ยถูกหมดแล้วไอ้หวาน
เอ๊ะ
แบบเราค่ะ
เออไอ้เชี่ยแม่งโกงไงไอ้ตั้มอ่ะมึงโกงทำไม
ดูหน่อยไหนเป็นไง
กูว่าอยู่ทำไมมันชิวจัง ครับ
อ๋อ
ครับผม
เอ้ยถูกหมดเลย
เออไอ้เหี้ยไอ้ตั้มแม่งโกง
เอ้ย
ไปไหน
ไป ซื้อข้าวกลับมาต้องตากผ้าหมดนะ ซักไว้แล้วนะเสื้อผ้าตัวเองอ่ะ
เย้
อยากได้เป็นของเท่าไหร่อ่ะ
ร้อน
โอ้ปิดคลิปดีกว่ามารวมตัว
อะไรครับเนี่ย
รวมตัวกันก่อน
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไอ้มารวมตัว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 
อันนี้อะไรอ่ะ
เซิร์ฟมันดูเละจังวะ
เละเละ
ไอ้เหี้ย มารวมตัวตรงกูก่อน
อ่า
เออกูก็มาอยู่เนี่ย
เดี๋ยว ไปแล้วครับคนดู ไอ้เจอกันคลิปหน้าครับ
เฮ้ยมันไม่ได้ จะกูหมัดมือ